เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ลงพื้นที่จังหวัดกระบี่ผลักดันทุเรียนบ้านทะเลหอยเป็นสินค้า GI ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากโดยใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าชุมชน ดึงภาคเอกชนจับคู่ธุรกิจซื้อขายสินค้า GI ล่วงหน้านายสินิต เลิศไกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ลงพื้นที่บ้านทะเลหอย ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ เพื่อเร่งรัดการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล ในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ซึ่งการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ในครั้งนี้ เพื่อเป็นการติดตามการดำเนินงานของกระทรวงพาณิชย์ ในการส่งเสริมผลักดันสินค้าอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่มีศักยภาพนำมาขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI ซึ่งจังหวัดกระบี่ได้ยื่นคำขอทุเรียนทะเลหอยเป็นสินค้า GI ต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญามาก่อนหน้านี้แล้วนั้น หากสินค้าได้รับการขึ้นทะเบียนต้องมีการผลักดันให้จัดทำระบบควบคุมคุณภาพ และยื่นขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์ GI ไทย เพื่อใช้เป็นเครื่องมือทางการตลาดในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค และเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า สำหรับทุเรียนทะเลหอย สินค้าบ้าน GI ของจังหวัดกระบี่สินค้าว่าที่ GI ของจังหวัดกระบี่เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองและพันธุ์ชะนีปลูกในพื้นที่ที่มีชั้นดินเป็นหอยน้ำจืดที่ทับถมกันมายาวนาน ในดินมีธาตุแคลเซียมสูงทำให้มีรสชาติหวานมันเข้มข้นเนื้อหนาละเอียดเนียน ผิวสัมผัสแห้งทรายแห้งแม้จะเก็บเกี่ยวในช่วงที่มีฝนตกชุก กลิ่นหอมอ่อนปลูกบนที่ราบเนินเขาในพื้นที่ตำบลปลายพระยาและตำบลเขาเขตอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ถือเป็นสินค้าอัตลักษณ์ท้องถิ่นของจังหวัดกระบี่และมีศักยภาพในการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI วินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน